วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษสถานศึกษาสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการเริ่มเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมเมื่อปีพ.ศ. 2474 โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนประถมวิสามัญกสิกรรมและเปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเมื่อปีพ.ศ. 2539 วิทยาลัยเป็นองค์กรในการจัดการอาชีวะเพื่อผลิตกำลังคนและฝึกอบรมวิชาชีพให้ประชาชนอย่างทั่วถึงตลอดชีวิตมีคุณภาพได้มาตรฐานและจัดองค์ความรู้ที่ตรงตามความต้องการของชุมชนตลาดแรงงานและอาชีพอิสระรวมถึงการบริหารจัดการพื้นที่กว่า 1,700 ไร่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษของวิทยาลัยให้เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสมคุณค่าของความเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศอย่างแท้จริง วิทยาลัยเปิดทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช ได้แก่สาขาวิชาพืชศาสตร์สาขาสัตวศาสตร์สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสาขาช่างกลเกษตรและสาขาอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทอสกช สาขาการเกษตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส ภาคปกติได้แก่สาขาวิชาพืชศาสตร์สาขาสัตวศาสตร์สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสาขาอุตสาหกรรมเกษตรสาขาเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตรทวิภาคีได้แก่สาขาวิชาพืชศาสตร์สาขาสัตวศาสตร์สาขาช่างกลเกษตรสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำภาคสมทบเสาร์อาทิตย์ได้แก่สาขาการเกษตรสาขาสัตวศาสตร์สาขาช่างกลเกษตรบริหารการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรและระดับปริญญาตรีหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตหรือสายปฏิบัติการสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ต่อเนื่อง2 ปีตลอดจนการให้บริการวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นแก่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระดับนานาชาติ เช่น โครงการจัดการศึกษาตามรอยพระยุคลบาท ศูนย์ความชำนาญเฉพาะทางด้านโคนม ในระดับปวส ความร่วมมือการจัดการเรียนการสอน ระดับปวส ระบบทวิภาคีไทย อิสราเอล โครงการความร่วมมือการจัดการเรียนการสอน ปวส สัตวศาสตร์ ระบบทวิภาคีไทยเดนมาร์ก ระบบทวิภาคีไทยมาเลเซีย ความร่วมมือกับบริษัทดัชมิลจำกัด บริษัทเบทาโกรจำกัด ตลอดระยะเวลาของการเป็นสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรในระดับแนวหน้า วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเป็นสถานศึกษาดีเด่นแห่งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2524 สถานศึกษารางวัลพระราชทานประเภทอุดมศึกษา ปีการศึกษา พ.ศ. 2535 2546 สถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2553 2557 ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในโครงการเสริมสร้างคุณภาพสถานศึกษาขนาดเล็กให้ได้มาตรฐานอาชีวศึกษา ปี 2557 และได้รับรางวัลชนะเลิศ ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีน้ำนม และผลิตภัณฑ์นม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ ศูนย์ชำนาญงานเฉพาะทางการฟักไข่ และการจัดโรงฟักไข่ ประเภทวิชาเกษตรกรรม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ ชนะเลิศอันดับที่ 1 โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับภาค และระดับชาติ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งคะแนนรวมในการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชนะเลิศคะแนนรวมในระดับภาค ระดับชาติ 3 ปีซ้อน ผ่านการประเมินมาตรฐานการศึกษาภายนอกในรอบที่ 3 จากสมศ.ในระดับดีมาก และการประเมินคุณภาพภายใน โดยหน่วยงานต้นสังกัดในระดับดีมาก นักศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2551 2553 2554 2555 2560 จากรางวัลเหล่านี้เป็นประจักษ์พยานถึงการเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานได้เป็นอย่างดี ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า เราเป็นองค์กรในการจัดการอาชีวศึกษาเพื่อผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพ ตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เกษตรศรีสร้างเสริมอาชีพเกษตรเพื่อชุมชนสู่ความเป็นเลิศ เป็นที่ยอมรับของสังคม และฝึกอบรมวิชาชีพให้ประชาชนอย่างทั่วถึงตลอดชีวิต มีคุณภาพได้มาตรฐาน และจัดองค์ความรู้ที่ตรงตามความต้องการของชุมชน ตลาดแรงงานและอาชีพอิสระ จึงมั่นใจได้ว่า วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษจะยังคงจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของสังคมได้อย่างที่เคยเป็นมา กำลังเป็นอยู่ และพัฒนาให้เจริญก้าวสืบต่อไปในอนาคตได้อย่างแน่นอน